ทำ YouTube ผมเป็นยูทูบเบอร์นะผมมีคนติดตามผมนะแล้วผมต้องเอ่อเสนอรายการนี้ออกไปเป็นรายการของผมเองนะฮะ คือว่า ในพระธรรมพี ที่ผมอ่านอยู่ทุกวันนี้พระคัมภีร์ที่เราพูดถึงว่าพระคัมภีร์หรือไบเบิลนี่แหละ มีอยู่ข้อหนึ่งคืออิสยาห์บทที่ห้าสิบสามข้อหกบอกว่า มนุษย์ทุกคน ต่างคน มนุษย์ทุกคนหลงทางไปเหมือนแกะ เพราะแกะเป็นสายตาสั้น หลงทางไปเหมือนแกะ มนุษย์ทุกคนต่างทำตามใจของตนเอง หมายถึงว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยต่างคนต่างทำตามใจของตนเองใครอยากทำอะไรก็ทำอยากจะทำชั่วทำสิ่งที่ไม่ดีก็ทำไป แต่ เรื่องนี้มีอยู่ว่า มนุษย์เราเนี่ยได้ทำบาปแล้วก็ได้ ทำหลายๆสิ่งหลายอย่างสมมติว่าทั้งหมดนี้เป็นความผิดบาปที่เราได้กระทำ ลงไป ในโลกนี้นะครับ เมื่อเราทำความผิดบาปไปแล้วเนี่ย ความผิดบาปนั้นสมมติว่านี่คือตัวเราความผิดบาปบังคับเราอย่างนี้เราไม่สามารถที่จะติดต่อพระเจ้าได้อธิษฐานทูลต่อพระเจ้าไม่ได้ นมัสการพระเจ้าไม่ได้เพราะว่าความบาปบังเราอยู่นะครับ แล้วในพระคัมภีร์อิสยาห์บทที่หกบทที่ห้าสิบสามข้อหกยังบอกต่ออีกว่า พระเจ้า พระองค์ ทรง วางความผิดบาปของเราทุกคนลงบนตัวท่านก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ วางลงบนตัวองค์พระเจ้าแล้วเราก็มีอิสระเสรีในการที่จะมีชีวิตในการที่จะอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าในการที่จะขอพระเจ้าที่เราเชื่อวางใจในพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกนี้ จะช่วยเหลือเรานะครับเพราะว่าความผิดบาปนั้นเราถูกเอาออกไปแล้วและความผิดบาปนั้นนะครับมาอยู่ที่ใคร องค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ มาบนโลกนี้พระองค์ไม่มีบาปเลยนะครับแต่พระเจ้าวางความผิดบาปทั้งหมดนี้ลงบนตัวท่านที่ไม้กางเขนและพระองค์ก็สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแล้วก็เสียชีวิตบาปนั้นก็ละลายหายไปบาปเราทุกคนที่เชื่อว่าพระเยซูนั้นรับความผิดบาปของเราไปแล้วนั้นก็ถูกรับไปด้วยความบาปเราก็หายไปด้วย ก็ ทำให้เรานั้นได้มีอิสระเสรีในการที่จะแสวงหาพระเจ้า แต่ ในวันที่สามพระองค์ฟื้นขึ้นมาจากความตายองค์พระเยซูคริสต์ และพระองค์อยู่กับสาวกของพระองค์และก็เสด็จขึ้นสวรรค์ แล้วใน เราล่ะเห็นไหมครับว่าเรามีอิสระเสรีในการที่จะอธิษฐานร้องทูลพระเจ้าในการที่จะแบ่งปันกับพี่น้องแล้วก็หรือว่าจะ ให้พระเจ้า นำทางเราในทุกๆเรื่อง นั่นคือการที่เรายอมรับว่าองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นได้เอาความผิดบาปของเราไปแล้วในพระคัมภีร์ก็บอกไว้อย่างนั้นในอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามข้อหก นะครับ ก็ถ้า เราไม่มีพระเจ้าเราก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ความผิดบาปทั้งหมดการกระทำของเราทั้งหมดนั้นก็จะถมทับเราไม่ให้เราสามารถที่จะติดต่อพระเจ้าได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าว่าพระองค์นั้นละความผิดบาปของเราไปแล้วนั้น เราก็จะได้ มีชีวิตนิรันดร์กับพระองค์โดย เมื่อถึงวันหนึ่งมาถึง เราก็จะได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์กับพระองค์ นะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ผมได้แสดงธรรมให้กับพี่น้องได้ฟังและการตัดสินใจก็เกิดขึ้นอยู่กับพี่น้องว่าพี่น้องจะตัดสินใจให้พระเยซูคริสต์เอาความผิดบาปนั้นออกไปไหม ถ้าให้พระเยซูคริสต์เอาความผิดบาปนั้นออกไปก็ อธิษฐานตามผมผมก็จะให้พระเจ้ายกโทษความผิดบาปให้ แต่ถ้าว่า ยอมรับก็ ก็จะอธิษฐานแต่ถ้าว่า ยัง
อืม
ก็จะ ไม่บังคับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของส่วนตัว
อืม
นะครับ พ่ออะไรนะ
พ่อจู
พ่อจู พ่อจูคิดว่าคริสตจักรหรือพระเยซูคริสต์นี้ ที่ทุกคนนั้นเชื่อและวางใจใน การช่วยเหลือของพระองค์ในทั่วโลกนั้น ได้รับความรอด พ่อจูเชื่ออย่างนั้นไหมครับ เชื่ออย่างนั้นนะครับแม่อาจารย์เชื่ออย่างนั้นไหมครับ ครับ ก็ ถ้าเชื่อก็ ให้อธิษฐานตามผม นะครับอ่าพนมมือครับ ข้าแต่พระเจ้า
ว่าโดยตามอาจารย์ว่า
อาว่าด้วยครับผมว่าตามด้วยครับ
ว่าตามอาจารย์
ข้าแต่พระเจ้า
ข้าแต่พระเจ้า
ข้าพเจ้าเป็นคนบาป
ข้าพเจ้าเป็นคนบาป
ขอพระเจ้าทรงโปรด
ขอพระเจ้าทรงโปรด
ยกโทษความผิดบาป
ขอให้บาป
ให้กับลูก
ให้กับลูก
ขอเชิญ
ขอเชิญ
พระเยซูคริสต์
พระเยซูคริสต์
เข้ามาในชีวิต
เข้ามาในชีวิต
ขอพระคุณพระองค์
ขอพระคุณพระองค์
ที่ยกโทษความผิดบาป
ขอพระองค์บาป
ขอพระคุณพระองค์
ขอพระองค์
จึงขออธิษฐานมอบให้กับพระองค์
ขออธิษฐานขอพระองค์
ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
ขอพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเม
อา
น
เมน
อาเมนขอบคุณพระเจ้าโอเค